น้องครับวันนี้ มาใส่ตรง พอดี ช่วงยามบ่มีคน ถ่ายวิดีโอให้ครับ <laughs> อันนี้เป็นกุ้งครับ กุ้งที่ใส่ไว้ปีกายนี่ ที่ปล่อยไว้ปีกายนี่ครับ ได้อยุ่นถ้วยหนึ่งครับ อันนี้เขาเอาตรงใส่ไว้นะครับ เป็นกุ้งกำลังกำลังไข่ครับ ช่วงนี้เดือนกรกฎาปลายเดือนกรกฎาครับ ปลายเดือนกรกฎา ย่างเขาสิงหา เขียวๆเลยครับ ไข่กุ้งครับเนื้อตัวงามครับ กุ้ง กุ้งพันธุ์นี่เป็นกุ้งฝอยงามครับ เห็นเพื่อนเอามาขาย นี่ซื้อไว้ครับ กุ้งมันละงามครับ กุ้งงาม ไข่เขียว สามารถขยายพันธุ์ได้ครับ เป็นแม่พันธุ์ได้ครับ กุ้งเลี้ยงในบ่อดินครับผมในนาครับผม สวัสดีครับพี่น้อง แฟน เอฟ ซี ทองคำเขียวครับ และพี่น้องที่รับเบิ้งอยู่ตอนนี้เนาะครับ วันนี้สิพาไปเบิ้งกัน ใส่กุ้งครับ ใส่ใส่ใส่กุ้งยามมือเวทครับมื้อนี้ นี่มีอยู่หาหลัง ที่นี่สี่หลัง <laughs> นี่ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วหลังหนึ่งครับ ใส่ในสางหน่อย
เออ
บันนี้พาไปใส่อยู่อัน ที่ปล่อยไว้เมื่อต้นปีครับ เมื่อตอนเกี่ยวเขาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปใส่เบิ้งใส่ย่ามเว้นมันดีใดบ่ดอกก็ลองเบิ้งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพาลงไปเบิ้งครับ ใส่หัวอาหารปลาดุกครับ หัวอาหารเลี้ยงปลาดุกครับ มัดเป็นตุ่มใส่ในหันครับไว้ มันมีอย่างหลายครับ อันนี้เป็นอาหารธรรมดา คือเสียอาหารปลาดุกมากอะมัดเป็นป้อมๆไว้หันครับ เดี๋ยวไปวางเบิ้ง ตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วครับ ก็ต้องกด
บ่กดเลยติทางเลยติ
ไปแล้ว ถือไว้เสียถือไว้เสีย
เอา ไปทางไหนเจ้าไปทางไหน
ได้แค่ได้แค่ นั่นกำลังมาเดี๋ยว
เอาเงี้ยใส่บ่น่ะ โอ้มาแล้วเว้ย มากินเงี้ยแล้วเว้ยมาหลายแล้วเว้ย บ่ถ้าหลายเราเห็นสองตัวแต่ว่ามามาอยู่ กำลังมา โอ้ยใส่ใส่กุ้งกันแล้วมาไว้เด้อ เห็นเห็นปลาอยู่เห็นปลามาแล้ว มันบ่ทันใหญ่ซ้ำมีแต่ซ้ำกันหมดตัวนี้ มาอยู่แต่ว่า
บ่อนั่นตะเก้านี่
กำลังกำลัง
บ่หน่อยได้บ่น่ะ
พุ่นพุ่นกำลังมา
มา เดี๋ยว กำลังมา พี่น้องครับมายามกุ้งครับ <laughs> ซึ่งมือนี้ใส่ ใส่ไปหาอันครับ ใส่ไปหาหลัง ยามแล้วสี่หลังครับ พอดีมา มีอยู่หลังหนึ่งครับได้หลาย เป็น กุ้งใส่เลย มุ้งตะไคร้นะครับ นี่ครับอันนี้ไม่ให้แก่นะครับ แก่ตั้งหัวหารออกกันซื้อครับ นี่ที่ว่าได้หลายอยู่ครับผม สั่นลงไป เตรียมได้ยักถ้วยหนึ่งเลยครับถ้วยหนึ่ง นี่ครับ ได้ถ้วยหนึ่งครับ อันนี้ได้หลายอยู่แต่ว่าอาหารกุ้งนี่เป็น เป็นหัวอาหารปลาดุกนะครับไม่ได้เป็น ไม่ได้ใส่หัวอาหาร ผสมแบบอื่นครับ แต่อีกสามอันนั้น ได้ร่วมกันแล้วได้น้อยหนึ่งครับ ได้บ่หลายครับร่วมกันแล้วได้ ได้ยุบหนึ่งครับ มาถึง ประมาณสองซ้อนสองซ้อนโต๊ะครับ อีกสามหลังครับผม ได้ประมาณ สองซ้อนโต๊ะ <laughs> ได้ถ้วยแก้วหน่อยครับถ้วยน้ำพริกหน่อย อันนี้ได้ถ้วยน้ำพริกหนึ่งครับผม อีกเดือนหนึ่งนี่ได้หลาย ได้หลายอยู่สงสัยว่ามันจะเปลี่ยนน้ำ บริเวณที่ใส่นะครับก็ใส่อยู่ในบ่อเดียวกันนี่แหละครับ น้ำตื้นๆครับน้ำตื้นๆน้ำท่วมขาเข้าครับ น้ำท่วมขาเข้า ก็เปลี่ยนบริเวณ มี ผักบุ้ง นะครับมีผักบุ้งอยู่ตามขอบนะครับ อันนี้ปลา เลี้ยง ปลานิ่นนะครับกับปล่อยกุ้งไว้รอบ ทำคลิปหมวดก้อนนั่นครับทำคลิปไว้ เป็นกุ้งฝอยที่เขาซื้อมาจากตลาดนะครับ แสดงว่า นี่ครับเป็นกุ้งฝอยที่เขาเห็นมาจากตลาด ครับเป็น สามารถเลี้ยงได้นะครับนี่สามารถเลี้ยงได้กุ้งฝอยเนี่ยตัวงาม เนี่ยตัวงามนี่ครับขยายพันธุ์ได้ งามเลยครับนี่กุ้งฝอย รุ่นนี้รุ่นใหญ่ เป็นชุดงามกุ้งกุ้งรุ่นนี้เป็นกุ้งงามครับ เป็นกุ้งฝอยงามครับเพราะว่า ผมไปหาเบิ้งหลายๆคนเพิ่นเอามาขายนี่ มันนี่ฝอยอีหลีครับฝอยน้อยๆเลยครับ แต่นี่บ่บ่น้อยครับเป็นตัวงามๆมีแต่ตัวใหญ่ ถ้าเทียบกับตัวกุ้งฝอยเพิ่นแล้วในธรรมชาติที่อยู่น้ำบ่อน้ำคลองนั่น มันนี่เป็นตัวน้อยๆหลายๆครับ แต่รุ่นนี้รุ่นพันธุ์นี่ที่เอามานี่ซื้อน้ำเพิ่นมานี่ สองกิโลครับ กิโลละสองร้อย เป็น เพิ่นเพิ่นไว้ขายเป็นตัวเลยผมก็เลยเอ้ย คุยไปคุยมากเลยขอเพิ่นมาเลี้ยงเบิ่ง <laughs> เก้าเพิ่นขายเป็นตัวสองตัวละบาทสองบาท แม่พันธุ์กุ้งนะครับพร้อมไข่ ปรากฏว่า ได้ได้ผลครับตัวใหญ่ดีครับตัวใหญ่ดี เดี๋ยวเลื่อนนะมึงมีแต่ตัวใหญ่ เดี๋ยวเอากล้องเอาไปขยายทั้งทั้งในเบิ่ง กล้องสิเปียกน้ำวะเนาะ นี่ครับเป็นกุ้งฝอยรุ่นใหญ่ ฝอยใหญ่มีปลาลูกคอกความโอ้บะได มีปลาลูกคอกน้อยปลาคอน้อย แต่โอ้ย มันก็จะเป็นอาหารปลาคอใหญ่เท่าแล้วกุ้งหมูเขาปล่อยไว้เนาะ นี่นี่ปลาคอน้อยคือบ่เห็นจักเทีย คือเป็นปลาคอแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยตัวใหญ่เติบแล้วครับนี่ กินลูกกุ้งได้แล้ว แสดงว่าบ่อบ่อนี่มีปลาคอมาอยู่ปลาช่อนมาอยู่ มันมาไข่จนลูกมันใหญ่แล้ว โอ้เดี๋ยวต้องต้องเก็บออกครับ จังไรบูกันเห็นตั้งหน่อยๆก็สิมาส่วนออกอยู่ อันนี้มันใหญ่มันแตกแล้วนี่หัวมันเริ่มเขียวแล้ว เอ้าว่าเป็นหยังเดี๋ยวค่อยเอา หาวิธีเอาออก อันนี้เป็นบ่อกุ้งเลี้ยงในไหนาครับไหนาเขา กุ้งมันเรียกตัวงามๆครับ รุ่นเดียวกันใหญ่ใหญ่พอดีเลย อันนี้รุ่นนี้เพิ่นขายตัวละสองบาทครับ เป็นกุ้งพันธุ์กุ้งฝอยก็มีพันธุ์เลยครับ หมู่หนึ่งเขาเขาใส่เนี่ยมันนี่เป็นฝอยน้อยๆหลายๆครับ แต่ว่าตัวใหญ่สุดมันอยู่ซ้ำนี่แหละครับนี่ ตัวใหญ่แน่นะตัวใหญ่ซ้ำนี่ ถ้าตัวฝอยๆสีหลาย ตัวใหญ่แบบนี้สิมีหน่อยๆครับ แต่รุ่นนี้นี่ใหญ่หลาย ใหญ่ครับ ครับผมเลี้ยงกุ้งฝอยในไหนาก็แสดงว่า เลี้ยงได้อยู่ครับเลี้ยงได้ แต่ว่าต้องเบิ่งปลาดีๆครับ ต้องย่ายมีปลาแนวอื่นมาผสมครับ ย่ายเป็นปลาดุกปลาคอปลาเข็งครับปลากินเนื้อบ่ได้ครับ มันอีกกินลูกกุ้งหมดบ่ขยายพันธุ์อันนี้มีปลาคอใหญ่แสดงมีปลาคอว่าลูกมันใหญ่แล้วนะครับมีมีปลาคอน้อยนี่ นี่ปลาลูกคอใหญ่แล้วแสดงว่าเมียก็พอต้องตัวใหญ่เติบ มันอาจจะเป็นศัตรูในน้ำที่เขาบ่ฮู้จักนะครับบ่เห็น ต้องเอาเอาออกนะครับ ต้องกำจัดออกคือเพิ่นเลี้ยงกุ้งขายทั่วไปนั่นแหละ นี่ทดลองเลี้ยง ได้เฮ็ดเป็นบ่อมันเต็มนะครับ เดี๋ยวหาผามากั้นดีๆ ลองเลี้ยงกุ้งฝอยเลยครับ เดี๋ยวเอาออกกันเด้อ พี่ติกน้ำ ป่องธรรมดาบ่กันน้ำครับ <laughs> ต้องใส่ถุงพลาสติก ตอนนี้บ่อกับผมเอาปลานิ่นมาปล่อยไว้ ปลานิ่นปล่อยไว้สามร้อยตัว มือก้อนนั่นมัดมัด เอาแหมาทอดมาวาน มาทอดแหแล้วมาวานแหแล้วไปได้ประมาณสามสิบตัวนะครับประมาณตัวใหญ่ผู้เพิ่นมาวานไหนเพิ่นก็ว่าตัวใหญ่ ปลานิ่นนี่ก็กินอยู่เด้ครับเป็นตัวใหญ่แท้ก็กินลูกกุ้งเพิ่นว่าบ่แม่นปลากินเนื้อเอ้ยแต่ว่าเออ ถึงบ่แม่นปลากินเนื้อแต่ก็กินลูกกุ้งอยู่เพิ่นว่าจังซี่ครับ ครับผมมื้อนี้มาเบิ่ง เลี้ยงกุ้งไว้ตั้งแต่เดือน เดือนไหนเฮ้ยเฮ็ดไหม สามสี่เดือนมาแล้วครับนี่ที่ว่า ออกออกอยู่ดอกเพราะว่ากุ้งตอนนั้นเอามากระจาดหนึ่งเอามาสองโล กุ้งออกขยายพันธุ์อยู่ครับได้หลายอยู่ อันนี้เบื้องน้ำมันอาจจะเป็นให้หน้าเนี่ยใหญ่เติบมันเลยเฮ็ดให้ปริมาณการ กินอาหารนี่หน่อยนะครับ ต้องวางดักหลายๆหลายๆหม่องนะครับ นี่ถือว่าใส่ได้ครับผมอันนี้ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับฝากเลี้ยงกุ้งฝอย ครับในหน้าเขาครับผม